สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ กรณีบอกนะครับผมจะให้น้ำหนักความสำคัญกับเรื่องของการเตรียมตัวรับมือนะครับสิ่งที่ จะเกิดขึ้นนะในทศวรรษ 2020 นี้ นะสิ่งนี้ผมพูดมาตั้งประมาณ 4 ปีกว่าที่แล้วนะโดยเฉพาะในช่วงปลายปี 2019 เนี่ยนะผมก็บอกให้ทุกท่านเตรียมตัวนะครับเพราะว่าเห็นถึงความเปราะบาง นะในปัญหาเชิงเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกแล้วก็เห็นถึง การเปลี่ยนแปลงนะซึ่งมันจะเป็นขาลงอยู่ นะในตลอด เขาเรียกว่าเกือบจะทั้งทศวรรษ 2020 แต่จุดต่ำสุดของมันเนี่ยผมมองเห็นว่าน่าจะถึงประมาณปี 2025 นะครับถ้านับจำนวนปีไปก็ 2019 ถึง 2025 เนี่ยประมาณ 7 ปี นะครับผมบอกว่า ให้เตรียมตัว นะให้ รับมือนะกับสิ่งที่ผมมองเห็นว่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่แน่นอนฮะหลายคนอาจจะคิดว่ามองโลกในแง่ร้ายหรืออะไรก็ว่าไปนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่า ผมได้เตรียมแผนรับมือวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลก 7 ปีเนี่ยในระหว่างปี 2019 ถึง 2025 อย่างไร นะ นี่ก็คือการยืนยันนะครับว่าเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วนะตั้งแต่ 2019 นะประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยนะได้บอกเตือนกันนะได้ทำคลิปออกมาเตือนกันโดยเฉพาะช่วงปลาย ปี 2019 เนี่ยพูดเยอะเลยนะทำคลิปนี่ถี่มาก นะครับให้ทุกท่านนี่เตรียมตัวรับมือนะเพราะผมมองเห็นว่าเมื่อมองจากผ่านมุมมองบูรณาการนะครับทั้ง fundamental technical sentimental เนี่ยนะมันกำลังเข้าสู่นะช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่สุดเนี่ยซึ่งกำลังจะมาก็เตือนกัน นะก็บอกไว้เลยว่าให้เตรียมตัวเลยนะ เพราะว่าถ้ามี Black Swan หงส์ดำกระแทกเข้ามาเนี่ย มันมีโอกาสนะครับที่เศรษฐกิจจะทรุดและเกิด global Great Depression นะครับแล้วพูดถึงว่าระบบอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินโลกด้วย นะเกิดการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ซึ่งเรียกว่า Great Reset นะแล้วทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะพอเข้ามาถึงปี 2020 จนถึงปัจจุบันนะนี่ประมาณครึ่งหลังของ 2022 ละ 2020 2021 2022 3 ปีละ 3 ปีกว่าละ หลายอย่างก็เกิดขึ้นทยอยเกิดขึ้นนะตามที่ผมคาดการณ์ นะแล้วผมก็จะบอกว่ามันยังไม่จบนะมีโอกาสที่จะเกิดการเผชิญหน้ากันด้วยนะระหว่างมหาอำนาจโลกทั้งสองฝ่าย นะครับแล้วก็คาดการณ์ไว้หมดนะในช่วงประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะบอกให้เตรียมตัวรับมือนะ ก็วันนี้จะมาคุยกันนะว่าผมทำอะไรนะในช่วง ก่อนหน้านี้นะก่อน2020 เนี่ยนะผมมองอะไรใน 2019 นะถึง 2025 นะแล้วผมก็เตรียมตัวรับมืออย่างไรนะแล้วผมก็อยู่อย่างไรนะที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะอาจจะทุกข์น้อยกว่าชาวบ้านในช่วงเวลานี้นะครับ ท่านที่ต้องการรายละเอียดแบบเจาะลึกนะครับตรงประเด็นเนื้อหาแน่นนะครับกระชับเวลาสัมมนาออนไลน์อาจารย์เสนะครับ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญเรื่องเงินสำหรับคนทั่วไปน่าสนใจนะครับสำหรับคนทั่วไปที่ไม่เข้าใจเรื่องเงินสร้างมาได้อย่างไรผลกระทบของเงินในขณะนี้นะครับและคอร์ส7ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 นะแนวโน้มทางเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลก ภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วก็ศีลธรรมจริยธรรมมนุษย์นะครับท่านจะได้รู้และเตรียมตัวรับมือนะจุดต่ำสุดอยู่ที่ตรงไหน นะครับเมื่อไรนะครับแล้วก็คอร์สใหม่ล่าสุดนะครับจุดเริ่มจุดเปลี่ยนและจุดจบระเบียบโลกเก่าปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่21นะครับ ท่านจะได้มองเห็นนะครับว่ามันเปลี่ยน cycle ได้อย่างไรอะไรเป็นแรงขับดันให้เกิดการเปลี่ยนของ cycle ย้อนประวัติศาสตร์ท่านเห็นอะไรท่านจะได้เตรียมตัวรับมือนะฮะ มันคอร์สไหนที่ท่านสนใจเช็คตารางวันและเวลาได้เลย นะว่าท่านสนใจคอร์สไหนที่จะเปิดมุมมองของท่านท่านไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรในเชิงลึกนะซึ่ง ท่านต้องการจะรู้เพื่อให้ท่านไปเตรียมตัวรับมืออันนี้สำคัญนะท่านก็ สามารถนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคอร์สไหนหัวข้ออะไรนะได้ที่ LINE ID ผมนะครับ C9599 มันผ่านมาหลายปีแล้วนะนับตั้งแต่ 2019 นะจนถึง 2022 ใกล้สิ้นปีแล้วครับ 3 ปีกว่านะอาจจะเข้าใกล้ปีที่ 4 ละ ในประมาณ 7 ปีนะที่ผมได้คาดการเตรียมการนะผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่านะในความท่ามกลางนะสิ่งที่เราเห็นและปรากฏขึ้นแล้วนะ มันใน 7 ปี นะครับที่ผมคาดการณ์ตั้งแต่ 2019 เนี่ยถึง 2025 นะปีนี้ 2022 ก็เรียกว่าอาจจะอยู่จุดกึ่งกลางที่ผมคาดการณ์การเตรียมตัวพอดี นะผมได้บอกว่าให้ท่านเตรียมกระจายทรัพย์สินเอาไว้นะครับโดยเฉพาะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยสำคัญ นะเรื่องที่ท่านต้องใช้ เป็นประจำวันน่ะคือปัจจัย4นะท่ามกลางโลกที่มันปั่นป่วนผันผวน นะในช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่ผมมองเห็นเนี่ย นะผมบอกว่าในช่วง 2019 ถึง 2025 เนี่ยโดยเฉพาะ 2025 เนี่ยนะน่าจะเป็นจุดต่ำสุด เมื่อผมวิเคราะห์ดูนะจากไซเคิลวงรอบวัฏจักร เมื่อย้อนดูประวัติศาสตร์นะเมื่อพิจารณาจากแรงขับเคลื่อนต่างๆโมเมนตัมแรงเหวี่ยงนะที่คนได้กระทำมาในหลายทศวรรษเนี่ย ผมบอกว่า 2020 2021 มันไม่ใช่จุดต่ำสุด 2022 ยังไม่ใช่จุดต่ำสุด จุดต่ำสุดมันน่าจะลงไปถึงประมาณ 2025 ผมบอกทุกท่านเตรียมตัวนะรับมือระมัดระวังด้วยความไม่ประมาทท่านต้องผ่านจุดนั้นไปให้ได้นะแล้วมันก็จะถึงจุดที่มันวกย้อนคืนฟื้นคืนนั่นเอง เพราะในตลอด 7 ปีนะที่ผมได้กล่าวถึงเนี่ยนะผมบอกให้ท่านกระจายทรัพย์สินเอาไว้โดยเฉพาะปัจจัย 4 เรื่องของบ้าน นะเรื่องของยวดยานพาหนะที่ท่านต้องใช้ในชีวิตประจำวัน นะคือยังไงก็แล้วแต่มนุษย์เนี่ยถ้ายังมีชีวิตอยู่นะต้องการปัจจัย4นะที่พักอาศัยของท่านเนี่ย นะอะไรทั้งหลายและที่สำคัญคือหนี้สิน นะหนี้สินเนี่ยท่านต้องพยายามลดให้มันน้อยที่สุดเลย เพราะว่าผมบอกแล้วนะครับว่าในภาวะความปั่นป่วนเนี่ยหนี้สินจะเป็นตัวถ่วงรั้ง และโดยเฉพาะความปั่นป่วนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเงินฝืดเงินเฟ้อนะเพราะว่าธนาคารกลางต้องรับมือกับสภาวะเงินฝืดเงินเฟ้อ เห็นไหมครับเราเห็นแล้วว่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนี่เตรียมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพราะฉะนั้นหนี้สินจะเป็นตัวถ่วงรั้งนะของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางต่างๆนะสิ่งนี้ผมได้บอกเล่านะครับว่า อันดับแรกเลยพยายามเคลียร์หนี้สินนะให้มีน้อยที่สุดไม่มีเลยยิ่งดีเพราะมันจะไม่มีตัวถ่วงรั้ง ในภาวะความผันผวนปั่นป่วนนะในช่วง7ปีนะตั้งแต่ 2019 ถึง 2025 เตรียมเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยให้ดียวดยานพาหนะให้ดี พอท่านต้องใช้ถ้าตราบใดท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านก็ต้อง หลับนอนมีที่พักผ่อน นะท่านก็ต้องไปทำการงานก็ต้องมียวดยานพาหนะนะบุตรหลานต้องศึกษาเล่าเรียน นะครับท่านต้องขับรถไปทำการงานนะต่างๆนานา ท่านต้องมีสิ่งเหล่านี้ให้กระจายไว้ให้ดีถ้าบ้านเรือนจำเป็นต้องซ่อมแซมก็ซ่อมแซม นะถ้ายังไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านใหม่ก็อย่าเพิ่งซื้อนะซ่อมแซมอยู่อาศัยไปก่อน นะครับแล้วก็ยุคสมัยใหม่ต้องมี มือถือ ที่ท่านสามารถนะรับข้อมูลข่าวสารและก็รับความช่วยเหลือจากภาครัฐได้ ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดมานะตั้งแต่ 2019 2020 เนี่ยมันก็เกิดขึ้นนะพอเกิดโควิด -19 นะต้องการความช่วยเหลือจากรัฐเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือนะเกี่ยวข้องกับโครงการโอนเงินช่วยเหลือของภาครัฐต้องใช้โทรศัพท์มือถือ ท่านยังต้องอยู่บ้านนะท่านจะซื้อบ้านจะเช่าบ้านก็แล้วแต่ก็ยังจำเป็นต้องอยู่ท่านก็ต้องใช้รถยนต์ยวดยานพาหนะอยู่อันนี้คือสิ่งจำเป็นนะครับ ในความพลิกผันผันผวนแกว่งตัวขึ้นขึ้นลงลงของภาวะเศรษฐกิจซึ่ง บ่งบอกถึงเสถียรภาพที่ไม่ดี เดี๋ยวเศรษฐกิจฝืดเดี๋ยวเงินฝืดเดี๋ยวเงินเฟ้อเดี๋ยวเฟ้อเสร็จเดี๋ยวก็ฝืดอย่างเงี้ย มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหมือนท่านนั่งรถไฟเหาะตีลังกาถ้าท่านไม่เตรียมกระจายทรัพย์สินไว้เลยให้ดีเนี่ยมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแน่นอน เพราะฉะนั้นแค่การปลดหนี้ลดหนี้สินนะครับเตรียมที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะยังไม่พอฮะ ท่านต้องเตรียมเรื่องของอะไรครับเงินสด ที่จำเป็นต้องใช้ในภาวะเศรษฐกิจแปลว่าท่านต้องมีเซฟวิ่ง ต้องมีเงินเก็บเงินออม ในพายุที่กำลังจะเข้ามาแรงเหวี่ยงที่จะกระทบเข้ามาท่านต้องมีเงินสดนะท่านเห็นไหมฮะเงินสดมันจำเป็นต้องใช้แต่เงินเฟ้อก็ตามมาอีก เงินสดอย่างเดียวก็ไม่พอฮะไม่มีเงินสดก็อยู่ไม่ได้ฮะมันก็คือต้องมีเงินสดต้องใช้เงินสดท่านต้องมีเซฟวิ่งมีเงินเก็บเงินออมถึงแม้ดอกเบี้ยจะ ต่ำก็ตามนะฮะท่านก็ต้องมีเงินสดอยู่เพราะว่าเราซื้อของเราต้องใช้เงินสด แล้วเงินเฟ้อที่ตามมาหรือความไม่แน่นอนความไร้เสถียรภาพทางภูมิรัฐศาสตร์โลกที่อาจจะตามมาในอนาคต ท่านต้องมีทองคำครับ นะท่านจะมีทองคำรูปพรรณก็ดี นะหรือว่าท่านจะมี ทองคำที่เป็นทองคำแท่งก็ดี นะที่เขาซื้อขายกันนะเดี๋ยวนี้มีบาท2บาทก็มี นะแต่มีค่าบล็อกนะ ถ้าไม่ต้องเสียค่าบล็อกก็ต้อง5บาทขึ้นไป10บาท20บาท เพราะท่านต้องถือไว้เพราะมันมีความไม่แน่นอนสูงความผันผวนสูง ความไร้เสถียรภาพมีอยู่เราเห็นแล้วครับความขัดแย้งของมหาอำนาจโลก เราเห็นสงครามในยูเครนความขัดแย้งใน ไต้หวันอย่างเงี้ย หรืออีกหลายจุดร้อนแรงบนโลกใบนี้ในแถบตะวันออกกลางในทะเลจีนใต้ อะไรก็แล้วแต่นะครับอันทองคำในประวัติศาสตร์โลก ก็เป็นตัวช่วยป้องกันเรื่องของความไร้เสถียรภาพรวมถึงเงินเฟ้อที่แท้จริงถ้าเกิดขึ้น นี่แหละครับผมถึงบอกว่า นี่คือสิ่งที่ผมเล่าสู่กันฟัง นะตั้งแต่ปลายปี 2019 ในการเตรียมตัวของผม นี่คือสิ่งที่ผมเอามาเล่าสู่กันฟังนี่คือการเตรียมตัวของผมเลย นะก็คือผมพูดยังไงผมก็ทำอย่างนั้น แล้วขณะนี้ก็มีความสุ่มเสี่ยงนะถึงเศรษฐกิจชะลอตัวหรือเศรษฐกิจถดถอย ที่พูดกันนะครับไม่ใช่เฉพาะเราพูดนะฮะ องค์การใหญ่ๆของโลกอย่างกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF อย่างเงี้ยก็พูดถึง ความสุ่มเสี่ยงของโอกาสเศรษฐกิจถดถอยหรือหดตัวนั่นเองหรือว่าง่ายคือเค้กหดตัวเนี่ยมีโอกาสเกิดรออยู่ข้างหน้า ในปี อาจจะปลายปีนี้หรือปีหน้าหรือปีถัดไปก็แล้วแต่มันมีความไม่แน่นอนอยู่ เพราะฉะนั้นสภาวะแบบนี้มันบีบคั้นความเป็นอยู่ ในชีวิตประจำวันของเราผมเรียกว่าสภาวะกบต้มถ้าเกิดใครนึกไม่ออกคิดไม่ได้ เมื่อ 3-4 ปีที่แล้ววันนี้เราสัมผัสได้แล้วฮะส่วนใครจะเป็นกบต้มแบบ ยังพออยู่ได้เพราะว่าได้เตรียมตัว นะเก็บเซฟวิ่งกระจายความเสี่ยง นะมีบ้าน มี ยวดยานพาหนะนะไม่มีหนี้สินนะมีสัดส่วนของเงินสดมีทองคำ ก็จะสบายหน่อย นะก็เดือดร้อนน้อยหน่อยแต่ไม่ใช่ไม่เดือดร้อนนะครับน้ำอาจจะอุ่นๆร้อนๆรับทราบรู้ แต่ไม่กระเสือกกระสนนะไม่ถึงขนาดเรียกว่า ถูกรวกจนบาดเจ็บแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยผมเชื่อนะอาจจะมากกว่า 50% ด้วยซ้ำไป นะที่บาดเจ็บร้อนกระเสือกกระสน นี่คือความสำคัญอยู่ที่ การเตรียมตัว จึงเล่าให้ฟังนะครับว่า นะผมเตรียมแผนรับมือวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลก 7 ปี 2019 ถึง 2025 อย่างไรขณะนี้มาถึงจุดกึ่งกลาง 2022 เท่านั้นเองนะครับยังมีประมาณ 3 ปี นะไปถึง 2025 หัวใจสำคัญอยู่ที่การเตรียมตัว นะถ้าเราไม่เตรียมตัวเนี่ยสิ่งแวดล้อมภายนอกมันบีบเข้ามา แต่ว่าเตรียมตัวคือเราเตรียมตัว ที่ตัวเรา เตรียมตัวเรื่องของการเคลียร์หนี้สินการกระจายทรัพย์สินการมีเงินเก็บเงินออม เหมือนวันที่ฝนตกอะครับเราออกไปข้างนอกทำอะไรมากไม่ได้ เราก็ต้องมีเสบียงอยู่ที่ตัวเรา จึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้ทราบเลยนะสิ่งเหล่านี้ผมได้พูดมาก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะเพราะว่าสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือจุดต่ำสุดเนี่ย มันยังรออยู่ข้างหน้านะอีกประมาณ3ปีข้างหน้านะครับ มันท่านที่นะต้องการนะครับ เขาเรียกว่าตอบแทนคุณนะแม่นะครับในวันแม่นะครับให้คุณแม่มีความสุขก็หาอาหารดีๆนะให้คุณแม่ นะครับก็อาหารออร์แกนิกสุขภาพนะครับก็ช่วงวันแม่ก็จะมีลดนะครับ 10% นะในรายการที่เขาจัดทำโปรโมชั่น นะท่านสนใจประเภทไหนก็ลองดูนะครับ หรือว่านะท่านต้องการนะหา อาหารนะออร์แกนิกอินทรีย์นะครับที่ทำให้สุขภาพดีนะครับก็ส่งผลให้จิตของท่านแจ่มใสได้ง่ายนะแล้วก็สามารถเพิ่มพูน พละกำลังนะครับในการทำการงานนะในทุกเพศทุกวัยทุกวันนะครับสำหรับท่านและครอบครัวนะอาหารดูแลสุขภาพอาหารออร์แกนิกอินทรีย์ปลอดสารพิษนะครับก็มีอัปเดตทุกสัปดาห์นะครับก็สอบถามได้ที่โทร ID Line 0818150766 นะครับคุณหนึ่งเพื่อนอาจารย์เสกนะครับก็อย่าลืมแฮชแท็กอาจารย์เสกด้วยนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องอาจารย์เสกด้วยและสนับสนุนเกษตรกรอินทรีย์ด้วยนะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน www.kingdomorganicnetwork.com และขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับหัวใจสำคัญอยู่ที่การเตรียมตัว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ